นายเดชาพฤกษ์พัฒนารักษ์ อธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเปิดเผยว่าการพัฒนาทักษะเพื่อยกระดับมาตรฐานให้แก่แรงงานในด้านต่างๆนั้น มีความจำเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะด้านภาษาต่างประเทศ ซึ่งแรงงานไทยส่วนใหญ่ยังขาดทักษะด้านภาษา หากแรงงานได้รับการเพิ่มศักยภาพในด้านดังกล่าว จะช่วยเพิ่มโอกาสในการมีงานทำและได้รับค่าตอบแทนสูงขึ้น โดยเฉพาะแรงงานด้านการค้าการขนส่งระหว่างประเทศ โลจิสติกส์ การท่องเที่ยว ทั้งนี้กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ upskill แรงงาน จึงได้จัดฝึกอบรมด้านภาษาที่มีทั้งความรู้ภาคทฤษฎี และปฏิบัติ อีกทั้งเมื่อฝึกจบแล้ว จะได้รับวุฒิบัตรเพื่อเป็นเครื่องการันตีความรู้ทักษะภาษาซึ่งรับรองโดยกรมด้วยนายเดชากล่าวต่อไปว่า ขณะนี้สถาบันและสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงาน ทุกจังหวัดทั่วประเทศเปิดคอร์ส ฝึกอบรมภาษาต่างประเทศ ทั้งภาษาอังกฤษ จีน ญี่ปุ่น เกาหลี และภาษาในกลุ่มอาเซียนให้แก่แรงงานที่สนใจได้เข้าอบรม อาทิจังหวัดชุมพร เปิดคอร์สด้านภาษาจำนวน ห้า รุ่น ได้แก่ภาษาอังกฤษและจีนกลาง เพื่อการท่องเที่ยวจะอบรมระหว่างวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ จนถึง ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้า จังหวัดเชียงราย ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานนานาชาติ เปิดคอร์สภาษาเกาหลีจำนวน สาม รุ่น อบรมวันที่ หก มีนาคม ถึง ยี่สิบสี่ มีนาคม สอบถามโทร ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด หนึ่ง จังหวัดหนองคายเปิดคอร์สภาษาจีนกลางเพื่อการบริการในโรงแรม ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ โทร ศูนย์ สี่ สอง สี่ เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด เจ็ด จังหวัดพะเยาเปิดคอร์สภาษาญี่ปุ่น เพื่อการทำงานระหว่างวันที่ สาม ถึง เจ็ด มีนาคม โทร ศูนย์ ห้า สี่ สี่ หก หก ศูนย์ ศูนย์ สาม นอกจากนี้ยังมีอีกหลายจังหวัดเปิดรับสมัคร สามารถดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน หัวข้อกำหนดการฝึกอบรม ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอส ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก กด สี่ สำหรับผู้ที่สนใจจะฝึกอบรมภาษาต่างประเทศ แต่ไม่สะดวกเดินทาง กพรได้จัดโปรแกรมพิเศษเพื่อให้เข้าไปชมและศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเอง ผ่านเว็บไซต์ของกรมโดยเลือกหัวข้อ Online Training เพื่อเข้าไปเลือกชมวิดีทัศน์การฝึกอบรมพัฒนาฝีมือแรงงานผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ซึ่งมีภาษาต่างประเทศให้เลือกอบรม เช่นภาษาญี่ปุ่นเกาหลีจีน และภาษาอังกฤษ นอกจากด้านภาษาแล้วยังมีอีกหลากหลายหลักสูตร ให้ได้เลือกอบรม เพื่อพัฒนาทักษะของตนได้ทุกที่ทุกเวลาที่ต้องการ อธิบดีเดชากล่าวทิ้งท้าย ติดตามต่อกดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN